นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จัดปูใหญ่มาพี่น้อง 20 โลครับ 16,000 ตัวใหญ่เลย ไปเอามาว่าหันพี่น้อง ปูขึ้นจากทะเลครับ ได้เพิ่นออกมาส่งคนละเคิ่งทาง ก็เลิกงานก็ไปเอา มาเบิ่งครับว่าใหญ่บ่ใหญ่ฮะ เอ๊บ สดๆ น้ำลายฟูมปากอยู่เพิ่นว่า <laughs> เนื้อว่าเขานอกน้ำแข็งมาครับ ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง นี่ครับ 20 โลครับผม เกี่ยวกับมือเนาะ ส่วนมากน่าสิมีแต่ปูเถิกครับ ปูพวกนี้ ปูแม่หายาก เพราะว่าเนื้อหวานเนื้อแน่นครับ ปูมื้อนี้สดๆ เลย นี่ครับ เดี๋ยวสิมาลงนึ่งครับผม สี่ถุงครับ เดี๋ยวสิมาแบ่งให้พี่น้องเพิ่นนำถุงละ ผู้ละ 3 โล ผู้ละ 4 โล 2 โลครับ เดี๋ยวของเจ้าของนี่ก็สิเอาไว้ 5 โลเนาะ เพราะว่าเอามา 20 โล เดี๋ยวสิว่าบ่ได้กินด้วยกันสิว่า <laughs> นี่ครับ ทางเป็นเห็ดนางฟ้า แม่เพิ่นไปเก็บมาครับพ่อเรา โอ้ คุณ จุ่มหนึ่งครับ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเนี่ย มาทำความสะอาดออก ดอกงามอยู่พี่น้อง ถ้าได้มีเวลาไปย่างถ่ายให้เบิ่งอยู่ เก็บให้เบิ่งครับ เห็ด เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลย เว้ย มีหอดหนอน อี หนอน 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 ขีบไปป้าก่อนนะ นี่เด้อพี่น้อง กองบักใหญ่ครับ มาลวกมาอันนี้ครับผม ขายสดๆ ไปผัดใส่หมูใส่อันนี้ก็แซ่บนะครับ ข้าวกำลังนึ่งครับผม จัดไปเลยสองถาดครับ ถาดนี้แปด ตัวนี้หก นี่ครับ เดี๋ยวสิมาตำน้ำจิ้มครับผม แล้วก็สิมาแบ่งปูพวกนั้นครับผม ให้พี่น้องเนาะ นะครับ มาเบิ่ง อ้าว กำลังสีเหลืองแล้ว ใบมะกรูดกับตะไคร้ผมอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอแต่เพิ่นมาเอาครับ ครับ น้ำจิ้มเฮาตำเรียบร้อยครับ จะเป็นแจ่วของส้มอยู่แล้วพี่น้อง ยาระบายอยู่แล้วครับ หน่วยแดงๆ นี่แซ่บ เฮ็ดแยมก็แซ่บครับ ทาขนมปัง
เอากระต่ายกับบ่แบ่งเอาซิมซื่อ
นะครับผม ตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยครับโอ้ย
โอ้มีข้าวเหนียวลืม ลืมว่ามีข้าวเหนียว
เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟครับ
เนี่ยลืมว่าจานไปฝาก
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ครับผมแกะเบิ่งเบิ่งเป็นจังได คือบ่สมราคาบ่
อืมผมสมตัว
ปูสดๆเนื้อเน้นๆเขาว่าแมนบ่แมนต้องแกะเบิ่งครับ ถ้าเป็น หนึ่งลูกชิ้น
เตะบอลแล้วก็บอกไอ้น้ำ
นี่ครับผัด เส้น
มากินผัดเส้น
ใส่ไข่ใส่ นี่ครับผมที่เป็นย่างใส่หมู
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ ข้าวใหญ่ก่อน
ย่างวางเที่ยงครับ วางคืนก็ย่าง มื้อนี้ก็ย่าง
กลับแล้ว
แต่ว่าปลาวางคืนพี่น้อง
น้องกลับแล้ว
<laughs> ปลาเหลือตัวหนึ่งแต่วางคืนแต่ว่าใส่นี่ย่างให้มันหมดครับผม มีบ่ล่ะ
ไม่เอา
นี่ครับ
ตัก
นี่ครับ ได้นี่เดี๋ยวไปเอาเครื่องทาง
ไปเอาเยอะบ้านดอกไม้เอาหนัดเข้ามา
ทั้งเขาเปรี้ยวทั้งอันบ่ขาดทุน
ทั้งขาดทุนทั้งเขาทั้งขาด มันบ่ถึง20โล นะพี่น้องแซ่บๆนี่นะครับ
โอ้มาถึงตก20
นะครับพี่น้องแซ่บๆนี่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับ นี่ เอาจานไผ่ตัวนี้เอาใส่เข่าซะ
เพราะว่าจะใส่กลางกระปู
เห็นบ่น่าสัน ขี้หนูไปหา ไปเอาไอ้ไหนนะ
ไม่เอา
เสียงลงนะ
แม่นอยู่
คนมาเบิ่งก็ยังไอ้นี่เนาะไอ้เนี่ย
อืม
ยึดไปไม่ติด
เบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่พี่น้องสิกลับไปเปิดฟาร์มงัวฟาร์มควาย นี่แหละ <laughs> เศร้าแล้วเศร้าอยู่ไอซ์แลนด์แล้วว่า จะไปเฮ็ดงัวเฮ็ดควายขายแล้ว นี่ครับโอ้เนื้อละลายเลยน้ำจิ้มนี่ก็แบ่งให้ป้าแบ่งให้น้าเพิ่น
เฮ็ดตามอยู่หน้าเท่าแล้ว คือบันใต้
โนดากับบ่ทันมาเอาอยู่
ไป
ไปสั้นตามาเอา
โมดา เอาไปสั้นป่าประทันลูก
หน้าเทิงก็ บ่มีคนไปเนี่ย
โอ้ยเขาทำไปอยู่หน้าแล้ว
ไปเราจะไปอยู่
ไอ้สิเราก็อยู่หน้าแล้ว
อันละเจ้าสิไปอยู่ในลาวบ่ข่อยบ่อยู่เด้อข่อยย้านพี่หลอก
ย่านพี่บ่อยู่
<laughs> สังเกตที่ละผมดีหันนี้เลยเต้
บ่ไปเด้อ
ฟาร์มไก่ฟาร์มงัวเลย
เฮ้ย
มองไหล
หน้าเฮืองเนาะ เป็นสเปงปากของเนาะ
อีเบนซี่มันอยากอยู่หันตัวละ
อ๋อเขาอยู่ออกมาอยู่หันหมดแล้ว
บ่
บักบี้ก็อยู่หันแหละ
โอ้ผู้เพิ่นวิ
เออพวกบี้กับมันเฮ็ดฟาร์มไก่หมองหัน
บ่เอ้าบ่ได้เฮ็ดบ้านเมียบ่
มันก็ บ่ฮู้
แม่นอยู่บ้านเมียบ่เนาะเฮ็ดเห็นเลี้ยงไก่อยู่หั่นนะ บ่ได้ถาม
แต่แม่งตาก็ออกมาหาเบิดแล้วล่ะก็ผมที
ก็เขาออกมาแน่แล้วล่ะ
โอ้ยมีหมู่อยู่ดอก ลงอันนี้เนี่ย
อยู่กับบ่
โอ้ยโมก็เรียก
มีก็ไปอยู่หัวแล้วเฮียนบ่งามหนึ่งก็ไปนอน
โมก็เรียกแต่เว้ยปอบร้ายว่ะ ทางนั้น สมัยนั้นปอบร้ายพี่น้องบ่กล้าอยู่ดอก
โอ้ย มันจะโตเห็นเด้อ
มันสิบอกอยู่เด้
หน่อยกินมันก่อนตัว
คนเล่นของหลายพี่น้องทางนั้น ติดบ้านน่ะ
แม่นจ้ะ มื้ออื่นโอเคมีผู้ใดเอาอีกบ่
เนี่ยหวานนี่ดีพี่น้อง สมเวลาครับสมเวลารอคอยที่ว่าไปเอา
แม่นเดี๋ยวพี่สิลงดอกว่าให้เพิ่นมาเอาเฮ็ดอยู่หั่น
ขนาดขาเด้อ
แต่ออเดอร์พี่มันก็หลายถูกหลายอันนี้เราแต่ว่าหาสินาเขาเจ้ามาหั่นล่ะคิดว่าเดี๋ยวเขาสิลงเดี๋ยวให้เฮ็ดออเดอร์แล้วก่อน <laughs> กำลังกินข้าว
เจอลูกศิษย์น้องหนึ่งมาส่งบ่หันครับกับน้ำจิ้ม
โอเคจ้ะจ้าจ้าจ้า พยามา งวดนี้ได้ตัวใดบ่ทันได้จุดอ้าย
ต้องลูกพูดของเจ้าช่องไว้แล้วมึงนะ
อ่ะเจ้าอันนี้เฮาคือบ่มาเอ้าเรื่องมากครับ
อืม
อืมอืม
เนี่ยบอก
อืมนี่สองว่างพอดีเลย เนาะนี่ครับ
หลายแจว นั่งแจวสม
เจ้าหลายใครอยู่บ่เจ้าสมมาอยู่
เลยว่าสิไปตัดต้อนเด็กอยากจะติดสาย เลยดี บ่ได้ตัด
นี่เนาะมันต้องมีแนวอันนี้เป็นบ่แนวหนีเป็นบ่
เอาล่ะแซ่บๆนะครับ บ่กัดเอาโลดมันบ่แข็งแรง
ครับ
กัดโลด
มันคงไม่แก่ฮักเลย
หาข้างในพุ่นล่ะ พย้อนเขาพอดีเขาแกง เป็นอันเหมือนพัดนั่นแม่
บ่มีหรอกเขาจะ
สิหัวหล่อพี่น้องเดี๋ยว ให้การ์ดโหลดแขวว่องข้างในค่อยบ่ได้ถ่ายรูปลงเฟซว่าหั่น <laughs> ค่อยบ่ ค่อยได้ถ่ายลงเฟซเลยบ่กล้ายิ้ม
อืมแก้ว
แขวว่องข้างหน้า ข้างใกล้จะใส่ หวานอยู่หวานของเราอยู่ปูสด
รับมาจาก
รับไม่หาเรา
หืม
ครับแต่
น่าสิโลละ400แต่ว่าเขาขอเรือเขาขอเพิ่มอีก100แล้วอะ เขาเลยมาขายโลละ800ยังก็ถือ ตะกี้โลละ1,500โลละ1,100
บ่ถึงโลละพันสูงสุด
ตะกี้เด้
สูงแน่เลย
ตัวเดียวจะหมดเลยวันนี้
ถูกไหม
จังว่าตัวนี้คือส่งมันบ่สุกว่ะ
สุกหมดน่ะ
แม่นบ่
ตั้มแค่ตั้มสดๆ
หมอมาคือของปูหมานี่ นั่งนั่งลง นี่ของตรงแล้ว
เนี่ยกัดและดูดเด้อพี่น้องบ่แม่นหอยจูบ
ตามเหมือนเลยสุด
ออกหมด คันแม่นปูแช่แข็งโดนนั่นมันบ่ออกจังซี่นะ
กินมันเอาใหม่เลย
กินยากเนาะ
จะบอกออกหมดเลยพี่น้องเพราะว่าปูสดนะ
เอาแกะทางนี่มาแม่
บอก
นี่มาไปแกะทางหนามันก็บอก
เจ้าของแกบ่อ่ะ นี่ก็แกนี่มันออกนี่นะ แกหั่นออกก็หักเทิง
แกเบิ่ง
จะบอกว่า
นะ
นี่ เออ
กินปูบ่เป็นนี่แหละ
ใส่ยังวะโอ้
แตกเบิด
ใส่เฮีย
แตกเนี่ย
นี่
ไม่เอียนั่นเนี่ย
ก็แกนี่ออกก่อนพี่น้อง นี่ครับแกตัวมันออก
ต่อไปจะต้องเข้าไปดูวิธีการกินปู
ต้นแม่มันปล่อยขึ้นแล้ว
ตัวแม่บ่มีเลยมีแต่ตัวเถิกเลย
แต่ว่าเขาปล่อยขึ้นเขาจะตัวเสือ
พี่น้องแต่ตัวเถิกกับมันดีอยู่
ทำทัด มันเป็นกลาง
มันบ่
ขาดบ่
เรือ
มีหลาปล่อยมันน่ะ
ได้ครับซ้อนน้อยพี่น้อง
มันบ่ขึ้นมา
บ่เขาบ่
มีหรอ
ก็เห็นต้นแม่แล้วตัวเน่า
มันบ่เห็นมันมีตัวแม่ยักษ์ตัว
บ่มีมีแต่ปูเถิก
หลอกเหมือนคือห้องอันเสือยังมันมีต้นแม่
อย่าใส่เสียแล้ว
ตัวแม่บ่ขึ้นมาเขา กินยากก็แต่กับปูนี่ละ กินในร้านอาหารภัตตาคารบ่ได้ดอกเลอะเทอะ แม้ตะกี้มันยังวันละกลมกินแต่รางผมแล้วอยากได้พุ่ม เนี่ยกลมอยู่ใต้โต๊ะแล้วกินอยู่พัทยาตะกี้
ตายของเราหมากว่าแบบว่าเอาปูไหมเอาเอาเอาแบบว่า คนหมัก
ตรงนี้ตรงไงว่าหลังให้ไปกินเนาะ
อือฮึ มันตัวยังไงเนาะ
ผัดปูอย่าง
ปัดเดียวปัดปูกะเหรี่ยงไปเขาก็เลย
มันก็ดี
อือฮึ
ก็ยังแสบเหมือนกัน
แล้วเขางานเด้อ
ได้นกมันจะไปผัด
บอกเขาเหรอ
นี่พี่น้องโอ้เน้นๆเลย
แกก็แล้วแกไปผัดนั่น
ก็ต้องกันไข่หนีบคือว่าแล้วนี่
ไก่หนีบกลางมัน
เอาใส่กระเล็บย้มเขาจังซี่เอา มันสิออกบ่วะ
ตัวเดียวกับพ่อแล้วเว้ย
ก็สีสมเลยใส่ตับ
เนาะตัวเดียวก็เหลือเฟือ
พี่น้อง
กินตัวเดียว
เอาฟอง
นี่ของไอ้ก้านนั่นปัตตอันสมบัติแล้วไปหรอบ่
อากาศออกครับ
อืม
อืม
เอาแล้วน่ะ
เขาเจ้าอยู่บ่ได้โอ้เห็นรถน่ะบัสขี่ไปแม่นบ่
แม่น บ้านเราเอาห้องคุยกันไม่นำเหรอ
ว่าสิบ่ให้ดอกพี่น้องสั่งซะ
เขาเจ้าไปเก็บเห็ดอันเพิ่นแหม่
ว่ามันเลย
อืมแม่กำลังถามเพิ่น
เขาเจ้าไปเก็บเห็ดเผิ่ง
ว่า สมบัติมันก็เคย โอ้สมบัติโทรมาเนาะสมบัติโทรมาส่งให้เพิ่นเบิ่งที่แรกถามแต่เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้ตอบมาเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้า แนวเล็บฟ้าโทรมา เอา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 พี่เอาเอาเอาเพิ่นว่า โอ้ย กินบ่ได้อันมีอัน
โอ้โห
เรากินไปก่อนกินได้หมด
เห็นมาพอมาก
ถามมาไผเฮ็ด
โอ้ มันเสียบนี่ว่า
จิตประมวลเนาะ
อืม
ต้องใช้เวลาพี่น้องกินปูจะแซ่บ
สิบนิ้วเลยบัดนี้
นั่นปลาแดกอันปลาแดกตำทะลวงของน่ะตุ้ย หน้ารอบนี้นัวนัว
อ่าไม่เห็นแล้วน้อง
เรื่องสมตั้มมันบอก
อืม
จะเป็นอยู่บ่เนาะ
แล้วจะโกะแล้วจะถูกกระป๋อง
สอง
ไม่ขอหนึ่ง
เอาไปลองจ้ะสูตรมันนั่นแหละจ้าแม่อ้ากำลังส่งมาอยู่นี่ โลหนึ่งกำลังสั่ง
นัวกว่ารอบแรก
นัวก็รอบแรกรอบแรกบ่จ้าบรอบนี้จ้าบแห้ง หรือเรียกมือเลยยังวะ
ได้สุดรถหลายเนาะ
ออก
แล้วก็ส่งแต่ละเป็นพันหลังนะ
มันต้องตำแตงเบิ่งค่อยสิฮู้ว่านัวบ่นัว
รีวิวในเด้อใหญ่
แป้งมันจืดเนาะ
แป้งมันหนา
แป้งมันหนา
ก็เดี๋ยวมันต้องตำแตง
รีวิวในเด้อใหญ่ว่าซั่นนะ
ค่อยแซ่บ
เดี๋ยวมันแจมดี
อ้าวบ่ได้ซื้อได
เอามาแจมดีจะรีวิว
เพราะว่าปั้นหุ่นพอดี1,000 1,000 บาทก็เลยได้น้ำปลาร้ามานี่จัดมาเลยเบิด1,000นั่นแล้วบ่ต้องโอนเข้าบัญชีก็ได้ว่า
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งปลาแดกอันหยังนะ
ตำทะลวงจำเลย
ตำทะลวง
นัวเลยจำนัว
มันบ่จำมันนัวเพราะว่า
ต่วยต่วยนัวเลย
ตามใส่แป้งตัว
มันหาเงินหุ่นเดือนละพัน
ตำทะลวงครับเดี๋ยวซีมเบิ่ง
พิมพ์
คันแซ่บก็ว่าแซ่บคันบ่แซ่บว่าบ่แซ่บ
เนาะ
เขาไม่ใช่ถือพิมพ์ไทยอ่ะ
บ่แซ่บอยู่ได้แน่ตัวนี้ของสีตัวนี้แซ่บสูตรมันแซ่บแล้วแซ่บของต่อ
ข้อตำบักหุ่งกิน
อืม
แล้วยังมาแม่ต่วยมากนะจ๊ะเท่ใส่ต่วยให้ต่วยนัวได้โทรไปสั่ง
โอ้ยเห็นว่าเริ่มเลย
บ่ได้ซื้อดอก
ฮะใช้เจ้าก็ดองอย่างเงี้ย
ซื้อหุ่นน้ำเพิ่นหามื้อ
หาหามันได้หลาย
ตำห้องเจ้าของเนาะก็สิต้อง
ยำได้หมดเดี๋ยวนี้ได้หมดเลย
เดี๋ยวสิลง
คนหนึ่งกินขาก่อนคนหนึ่งกินโต๊ะก่อน
อืมต้องขาผู้สูงต้องหาก่อนเดี๋ยว
เรียบดูดอกออกเลย
เป็น
ครับ เป็นเนื้อกัดซ้ายกัดขวาเราดูดได้
โอ้สุกแน่บ่สุกแน่เลย
นั่นน่ะมันจังหวะ
โอ้
อืมอืมออกเรียกว่าล่ะครับ
สุกแน่บ่สุก
โอ้ยเป็นเจ้าอย่างอก
เสียงดูดพี่น้องจูดจูดจูดด้วย
ตั้งน้ำจิ้มใส่กระดองมันข้าวเหนียวจับ
เปิดเฮ็ดให้พ่อใหญ่เบิ่ง อยากที่แกล้งมันเด้อแล้วว่ะ
ครับ
ขันมาเอามาเด้อเด้อแล้วมาแกล้งมันสิหอดบ่ล่ะกักโตกะสิ กักโตกะ15มื้อแล้ว
ที่หน้าผลเมื่อ
ดูดออกหมดเลย
ไม่บอกว่า
เดือนนี้เดือนไหน
น้ำผักมานะ
ก็แต่สิงหาน่ะ
เกี่ยวเขาเหลียว
ท่านย่าเหรอ
พฤศจิกาธันวา ถ้าธันวาเหรอเขาก็เกี่ยวเขา
บ่
เขาไปก่อน
บุรีเฮีย
ทำ
เมื่อแล้ว
เอ้ยบ่ของ
หาแม่กินเลย
ไปก็สอนแม่เออนั่นดิ
มันจะกิน
กินปูเขาต้องใจเย็นๆเด้
เก็บมาเรื่องของไง
พฤศจิกาเนี่ยเขา เกี่ยวเขาแล้วหมดแล้ว
เขากัดให้มันเป็นหัว เขาบอกว่าจวบแล้วก็โดดออก เกิดออกเหรอ
นอกกระดองอันนี้แม่สิเขาก็นอกเขาสั่งอยู่เลยนะคือว่า
นี่เด้อเขา
ยานมันแห้งสิพิษกระบุ
สดเฮ็ดหยังซั่น ขยานมันก็สดว่าดี
บอกเลย
เนาะ เนื้อเต็มๆเลยครับ
มันยังเหลือกระโทษทักมันถามเด็กได้หวยตัวใดเพิ่นว่าบ่ทันได้จุดเลยค่ะแต่เก็บเห็ดว่าซั่นส่งรูปเห็ดให้เบิ่งป๊าดเพิ่นว่า อยู่ป่าเห็ดอยู่ซั่นดอก
เจ้า เห็นว่าข่อยถือนั่นเจ้ากล้าซื้อคือข่อยบ่ว่าซั่น ย่าว่าเป็นหางเบาเดี๋ยวนี้ บ่เสือก
อาจารย์แม่นจุดนี่
บ่ถือสิไปไสเนาะ
หืมกูบ่ยาว
บ่ยากเด้อ
เอามาถือกยาวมาถือกมันใครก็ตีเนาะ
แล้วตู้กับหน้าก็หลัง
อืม ยาวบ่ถือกนี่ติ
ยากแท้เลยครูฟ้าครู
คือแม่เด็กมัดจะละหาหมื่น
ต้นนั้นก็มักต้นนี้ก็มักนี่แหละ ก็ไปอยู่
ป้าแว่นคือบ่ มีไผกินนะ
กินอยู่ มื้อเช้าแม่ก็กิน
มันไปตกมาอีก เมื่อหนามันบ่มีหม่องตกเลย
โอ้โหบ่แห้งเนาะ
ฮะ
ข้างขาวอ่ะ
มา
ความเมน
มันประตูล็อกบ่
ข้างขาวมันมัก เปิดประตูก่อน
อยากได้แล้วต่าง เริ่ม
ซันตรา
ประมาณ2 โลอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ มากินไหม
เอาน้ำจิ้มให้เพิ่นน้ำเลยเนี่ย
เอาไหมเนี่ย
แต่ละตีน
มาอะไรบอกก่อนไม่บอกไม่ให้
สวัสดีค่ะ เอาปูค่ะ
ยิ้ม แม่ไม่รู้
โมโหเลยเอาว่าแม่ใส่มากกับมา
มาใส่มาใส่
จะเอาหยัง
ผู้ถุงใดเนี่ยกี้เอาให้แม่กี้
ถุงใหญ่ถุง2 โล
ไม่กินข้าวเหนียวไอ้นั่นแล้วเหรอ
กินข้าวเหนียวห้อยเกลือบ่
ข้าวเหนียวหัวเกียร์ไหมทำต้าข้าวเหนียวหัวเกียร์ไหมลูก
ฮัลโหล
ไหนแล้วกินยากอ่ะ
หืมแต่หน่อยคือยังเอา
ไม่จุ๊บเลย
จบบ่ได้ดอกให้แต่ผู้บ่าวจบแล้วว่าซั่น
โมโห โมโหแน่สิเอา
ใหญ่เป็นสาวแล้วให้แต่ผู้บ่าวจบว่าซั่น
บอกว่าบ่เอาข้าวเหนียวบอก ไปกินนะ
จุบอยู่เด้ออะไรมันน่ะก็ให้จุบ
เยอะมากเลยเพิ่นว่าอะไรไปหมดเนี่ย ทำไมมันเยอะแบบนี้ เสียผ้าเขากว้างกันไว้เออ หมอไปเอาเสือผ้า
โอ้ย
ทำไมมันเยอะมากเลยมา
ถ้าแม่เหนื่อยแม่ก็หยุดสิมันว่าโตแล้วนะมันว่า
เขาเป็นบาวเหรอเนาะ
ทำเยอะเดี๋ยวก็ตายนะ
เขาเป็นบาวเหรอเนาะเขาก็บ่ได้ซอยแล้ว
เนาะ
ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้
เห็นเฮาบีดใส่ว่าสั่นเลย
ซอยอยู่ไป
ย่าน ย่านบ่ฮู้
ย่านเฮาบ่เห็นเพิ่นบีดใส่ว่าสั่นเลย
ท่านก็ซอยอยู่มันหนักว่าร่างกาย
เอาเสือผ้าอยู่มึงเยอะมากเลยมาวะ
เราแม่จมมาเมื่อยนะแต่ว่ามาก็เศร้าเฮ็ด เดี๋ยวก็ตายหมอว่า
เอาผัก
เออ ตอน
ผักมา
เขาก็กินโปดตัวเดียวเขาก็หลายกลางมันเถอะ
จากแล้วเราบ่ใส่ของเจ้าของเนาะ
ข้อยบ่ค่อยได้กินข้อยบ่เฮ็ด
เอากิน เอากินแล้วก็เอากางไว้ใส่ของ
อืม ว่ามันคือหลาย
ตัวเสียแล้วหลายโลจังได้ตัวเดียวใหญ่ก็กินอยู่ครึ่งชั่วโมงเว้ยกินสองโต๊ะก็ได้
เอาผัดเดี๋ยวจีอยากกินซื่อๆผัดผงกะหรี่
แม่นนะผัดสิแซ่บเนาะ
อ้าสิบ่ได้
ที่เหลือก็แกะผัดส่วน
สิบ่ได้อันนี้
ของพ่อก็มือสิมันเหมียน
ตรงหนึ่งไหมมันบ่ค่อยสุก
นั่น
ขนาดเขา10 โลยังบ่พอกัน
ขายดีปูสดเนาะไปก็อยาก
อืม พูดแล้วละเอาพูดมาตัวตัวโมขึ้น ยืนสิถึกเลข
โอ้ย ก็บอกอันนี่ล่ะแม่น้ำนึงนี่ล่ะสิถือกอยู่นี่มื้ออื่นนี่ แต่กี้ก็ย้อนมันอั้นบ่ค่อยถือกอยู่นะ คันบ่อั้นแม่นบ่ถือกเลขก็ได้ คิดว่าน่าสิ
เลขมันได้ตัวไหนหนึ่งเก้าบ่
คิดว่าน่าสิถือกอยู่เด้อมื้ออื่น
ความนึง
เพื่อ
เดี๋ยวมันจะหอนแล้วตัวแดก160
ใช่แล้ว จะได้เก็บเห็ด มันไม่เขา
มันมาท่านอยากเนาะ เดินนำเมือง
เวลามันบ่ มันมากินเดิกๆมันค่อยแล้ว
2 ทุ่ม
อันมันกินนี่มันก็กินเดิกคือเก่า
ยังมันสีหอม ไม่ใช่ไม่ขอ
จักหน่อยเนี่ยก็ย่างลบไปลบมาในตู้เย็น
ก็แต่ให้อ่านหนังสือปามหิวข้าวโลดแหละ
คนยังมันเขื่อน แล้วจะฝัน
อย่าหลายครับ
ก็มา
ที่เขาบวข้างไปหาแฟนแบบว่า คือ
ไปกินเหรียญกินเลย
หา
กินเบิดกินอยู่เนี่ยก็3-4แผ่นพุ่นเด้
กินหนม
ไปกินตอนไหนอีกเดี๋ยว
เพื่อสินอนอีก
ตอนหน่อย
เป็นเฮ็ดให้มัน
ก็ให้
กินข้าวละ
กินไหนไม่กินโหลด
กินหลายแฮงข้าวบ่กิน
น้ำปังขึ้นมา
กินขนมปัง
ขนมปังก็ย่างก็หอมเด้อล่ะ
ถ้านมข้นเด้น่า
ข้านม
เนี่ยอยู่น้ำขนมาหลายเด้อน้ำหิมะ
ต้นน้ำตาลมีบ่
โอ้เหงื่อแตกสาแล้ว
ไม่ใช่พอเก็บแก้วก็เกลือออกมา
ไปเก็บให้หยังให้มันเก็บเอาเองมัน
มันบอกอยู่
เลยแล้วถึงนอนหาให้มัน
อะไรมันเก็บแล้วเนาะ
ขนม
ไม่เก็บให้มันเฮ็ดหยัง
พอดีได้นอน
ลูกศิลต้องมีผักชีนำตัวบ่ได้เก็บ
เขาเสียก็ของ
ผักชีเต็มอยู่ข้างนอกโอ้น่าเอา
พี่ที่มันบอกใส่ว่าเขา แค่คือแบบ
ของไทย
ต้องถือ
ต้องไปตรงหนึ่งเอามา
มันยังไง
อืม
เออ
พี่
ของเขา เขาจะไปเรียก
ต้องถืออีกแค่แบบ
อ๋อเขากินแบบ แต่ว่า สั่งไม่ใช่
ไม่ติด
มันมีโลโก้ไหม
ไม่ติดอ่ะ เขามาติดไปสั่งมาอย่าง
ญาติหมู่บ่ซื้อบ่ติดโลโก้อยู่ไทย
จากเทศแล้วมั้งจากเขา
ว่าเห็ดโดนแบบตัวมี
อืม
กุนเชียง
พี่น้อง
ไม่เห็นแต่กวนโมหุ่น
เป็นอันนี้เลย นี่
กุนเชียงแล้วก็ใส่อั่ว
ของเรา
คุณเสียงของเสียของเราอยู่แม่สื่อหลายอย่างโหดของว่านมัน หนึ่ง เดี๋ยวไปก่อนสื่อหลายอย่างโหด ใช่ไหมนะหือของขึ้นโน่น
อืม
ละลายฮะ
ก็เดียวพอแล้ว กินอย่างเลย มันจะมาก
กินปูมันต้องใช้เวลา
พวกดักฟันมันบ่ได้กินเลยกับปู
นั่นว่ะขึ้นไปละ
ขั้นใกล้เด้ตัด
ตับตับ
มันก็แค่เนี้ยพอใหญ่แล้วกินแต่หมองอะไรนั่น
เอาไปกินได้ค่ะ
เนี่ยกัดสายกัดหัวพี่น้องดูดเลยบาน
กินแต่ขา
นะ เรียบร้อย
โอ้โหได้เลยออกเลยว่ะ
หัวป้านขายหัวมาสึ
มันตึกเหลงมาเลย
อ่ะ ไม่สวยๆนะ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่หยอกก็แบบ
ขอลาตัวเองกันครับคอยแสบๆนะ
เอาไอ้นั่งสู
เปลี่ยนท่านั่งเลย ทำท่าละกูไม่เหลือ
นะครับแสบๆนะครับเดี๋ยวมาแกะจากโตสองโตอีกก่อนพี่น้องเพราะมันต้องใส่เวลาครับ กับผัดเสร็จเนาะใส่ข้างหน้าครับผม
โอ้ยเจ็บเลย
มาครับกินนี้ไว้ซ้ำครับผมแสบๆเหมือนกัน
เจตาลีนยูทูบ